สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนนี้ดำเนินเรื่องมาถึงบทที่สิบในเล่มที่สิบสองแล้วนะครับ ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วเซี่ยเหยียนของเรากำลังอยู่ในหอคอย คัมภีร์อัคคีฟ้าหลอมปานนะครับก็มาดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปรับฟังได้เลยครับ บทที่สิบ เพลิงหฤทัยดาวตก ออกจากหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานเซี่ยวเหยียนหยุดอยู่หน้าประตูเหลียวกลับไปดูหอคอยดำทะมึนที่มียอดแหลมโผล่พ้นดินขึ้นมาเพียงหนึ่งชั้นแห่งนี้ อดถอนใจยาวๆมิได้ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดเขาถึงรู้สึกหอคอยแห่งนี้ไม่ธรรมดา โอ้คิดไม่ถึงเลยถึงกับผนึกวิญญาณอัคคีที่มีสติปัญญาออกมาแล้วมิน่าสำนักในจึงจัดสร้างอย่างเร้นลับเช่นนี้กระทั่งถึงขั้นติดตั้งกรงขังห้วงมิติที่มีเพียงผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธจึงสามารถสำแดงได้ ขณะที่เซี่ยวเหยียนถอนใจสุ้มเสียงทึ่งจัดของเย่าเหลาดังขึ้นในใจพอฟังเซี่ยวเหยียนสะดุ้งเล็กน้อยเหลียวมองรอบๆอย่างแนบเนียนจากนั้นกวักมือเรียกอูเห่าที่ยังอยู่ในอาการมึนงงไม่หายแล้วหมุนตัวเดินไปตามถนนเส้นเดิม วิญญาณอัคคีที่อาจารย์พูดถึงมันคืออะไรก้าวเท้าเอื่อยๆบนถนนรื่นลมเซี่ยวเหยียนยามนี้ค่อยซักถาม สิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งที่เกิดจากเปลวเพลิงบริสุทธิ์งูเพลิงไร้สภาพที่เจ้าเห็นก่อนหน้านี้น่าจะเป็นปัญญายาณที่ถือกำเนิดจากภายใน ของเพลิงหฤทัยดาวตกหรือกล่าวได้ว่างูเพลิงตัวนี้ก็คือเพลิงหฤทัยดาวตก เย่าเหลากล่าวเนิบๆว่าไงนะงูเพลิงตัวนั้นก็คือเพลิงหฤทัยดาวตกงั้นเหรอ ฝีเท้าชะงักงันเซี่ยวเหยียนหน้าเปลี่ยนสีอุทานตระหนกใจ ใช่การจับสัมผัสของข้าไม่ผิดแน่เปลวเพลิงมหัศจรรย์แห่งฟ้าดินเหล่านี้จะเติบโตเป็นรูปทรงวิจิตรพิสดารนานาชนิดหลังผ่านการสั่งสมของกาลเวลาอย่างเช่นเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพที่เจ้าเจอในบึงหินหนืดใต้บาดาลคราวก่อนรูปทรงที่เหมือนดอกบัวนั่นก็คือเปลวเพลิงฟ้าดินที่ผ่านการกดอัดนับร้อยปี จนกระทั่งขึ้นลูก เย่าเหลากล่าวเสียงขรึม แน่นอนเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพที่พวกเราพบเจอคราวก่อนแม้มีรูปทรงเหมือนพันไม้แต่อย่างไรก็ไม่มีความรู้สึกและปัญญาญาณของตัวเองทว่างูเพลิงตัวเมื่อคู่ข้ากลับรู้สึกได้ถึงอารมณ์ของมันอย่างแท้จริงและร่างอัคคีที่ประกอบไปด้วยสติปัญญาเช่นนี้พวกเราเรียกมันว่าวิญญาณอัคคีวิญญาณของมันเทียบเคียงได้กับสัตว์อสูรระดับสุดยอดที่สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เลยทีเดียว แล้วถ้าเราได้รับวิญญาณอัคคีชนิดนี้ พวกเราจะหล่อหลอมมันอย่างไรเมื่อคู่ข้ารู้สึกได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของกลิ่นอายเจ้าสิ่งนั้นเช่นกันเกรงว่ากระทั่งผู้แข็งแกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งยังไม่ใช่คู่มือและพวกเราจะกลืนกินมันอย่างไร คำพูดของเย่าเหลาทำให้เซี่ยวเหยียนรู้สึกพิศวง เขาคิดไม่ถึงว่าเปลวเพลิงยังสามารถมาเกิดความนึกคิดขึ้นเองได้บวกกับกลิ่นอายสุดสะพรึงที่มันสำแดงออกมาก่อนหน้านี้มันต้องไม่ยินยอมถูกผู้ใดกลืนกินและหล่อหลอมเด็ดขาด คำนึงถึงจุดนี้เซี่ยวเหยียนรู้สึกอับเฉาขึ้นมา จัดว่ายากลำบากจริงแต่จะทำอย่างไรได้หรือเจ้าจะยินดีละทิ้งเพลิงหฤทัยดาวตกไปเสาะแสวงหาไฟชนิดอื่นแทนเย่าเหลาเอ่ยยิ้มยิ้ม ท่านล้อเล่นอันใดไฟวิเศษเสาะหากันง่ายนักเลย เซี่ยวเหยียนโวยทันที ลงแรงอยู่หลายปีกว่าจะมีวาสนาได้เจอเพลิงบัวเขียวแก่พิภพตอนนี้อุตส่าห์ค้นพบตำแหน่งของเพลิงหฤทัยดาวตกแล้วเรียกเขาละทิ้งใครจะตัดใจลง เช่นนั้นก็สงบใจรอดูอันที่จริงยังไม่ต้องพูดถึงว่าหลังจากได้มันมาจะจัดการอย่างไรลำพังแค่ทำให้มันมาอยู่ในมือก็แทบกระอักแล้วเย่าเหลารู้สึกปวนเสียนเช่นกัน ภายในสำนักในแห่งนี้มีผู้แก่งกล้าเป็นฝูงเมื่อครู่ข้าสัมผัสได้ลางๆในชั้นที่ลึกลงไปของหอคอยมีกลิ่นอายจางมากทว่าแกร่งก้าวสุดขีดดำรงอยู่ความแก่งกล้าวที่กลิ่นอายเหล่านี้ด้วยจิตวิญญาณของข้าในตอนนี้ไม่มีทางเอาชนะพวกนั้นได้แน่นอน พอฟังเซี่ยวเหยียนถึงกับขมวดคิ้วเป็นปมสิบนิ้วเกี่ยวกันแน่น นอกจากนั้นตอนนี้ข้ามั่นใจแล้วว่าเหตุที่สำนักในสามารถทำให้การฝึกของนักเรียนรุดหน้าอย่างรวดเร็วทั้งหมดเป็นผลสืบเนื่องมาจากเพลิงหฤทัยดาวตกพวกเขากักขังเพลิงหฤทัยดาวตกที่ประกอบไปด้วยปัญญายาณไว้ในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานหลังเข้าใกล้มันภายใต้การกระตุ้นของจิตมนุษย์ดึงดูดรังสีของเพลิงหฤทัยดาวตกออกมาให้นักเรียนนำไปเกี่ยวรำเส้นลมปานและหล่อหลอมปานยุทธพวกเขากำลังชุบเลี้ยงเพลิงหฤทัยดาวตก เย่าเหลาระบายไอเย็นออกมาเฮือกหนึ่งก่อนกล่าว สองมือที่เกี่ยวกันแน่นกระตุกวูบเซี่ยวเหยียนปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากกลางใจรู้สึกสะทกสะท้านไม่หายกับความอาจหาญที่บ้าบิ่นของสำนักในเจ้าคนพวกนี้ออกจะน่ากลัวเกินไปแล้วถึงกับกล้าเลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตประกอบไปด้วยพลังทำลายล้างสูงชนิดนี้ หลังเย่าเหลาไขข้อข้องใจเซี่ยวเหยียนยามนี้ค่อยแจ่มแจ้งที่แท้สำนักในเลี้ยงดูเพลิงหฤทัยดาวตกเพื่อเลี้ยงวัวนมจากนั้นได้รับน้ำนมจากมันตลอดเวลาหรือก็คือรังสีที่สาดส่องออกมาจากเพลิงหฤทัยดาวตกนั่นเองการกระทำเช่นนี้เรียกได้ว่าบ้าระห่ำโดยแท้ สมดังคำผู้เก่งกาจมักอาจหาญสำนักในแห่งนี้น่ากลัวจริงๆเซี่ยวเหยียนกลืนน้ำลายอึกหนึ่งขณะพึมพำในใจ อาจหาญเหรอ ข้าว่าพวกเขากำลังชักเพลิงเข้าตัวมากกว่าเย่าเหลาแค่นเสียง อย่างไรข้าไม่เห็นพวกเขามีเหตุร้ายแรงอันใดนี่เซี่ยวเหยียนกล่าวเสียงฉงนเฮ้อเฮ้อตอนนี้พวกเขาเกงขังยังมีกรงขังห้วงมิติยอดย่อมปราศจากเหตุร้ายแรงแต่นี่เป็นแค่แผนชั่วคราวลำพังเจ้ากรงขังห้วงมิตินั่นไม่มีทางหน่วงเหนี่ยวเพลิงหฤทัยดาวตกมาในหอคอยได้ตลอดไปแน่นอน เย่าเหลาหัวเราะ เปลวเพลิงปลดปล่อยได้ปิดกั้นไม่ได้และเพลิงหฤทัยดาวตกนี้เป็นถึงไฟวิเศษที่ถือกำเนิดในห้วงพสุธาอากาศมีอานุภาพทำลายล้างอย่างแท้จริงสำนักในกักขังแน่นหนาปานนี้ไม่ต่างจากสร้างกำแพงปิดปล่องภูเขาไฟเจ้าเคยเห็นสถานการณ์ใดที่สามารถปิดกั้นภูเขาไฟได้บ้างเวลานี้เพลิงหฤทัยดาวตกถูกกดกำลาบเท่ากับกำลังสะสมพลังงานรอเมื่อถึงวันมันปะทุหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานแห่งนี้จะวินาศในพริบตา แต่ถึงแม้เพลิงหฤทัยดาวตกจะน่ากลัวทว่าพวกตาแก่ของสำนักในก็ไม่ใช่ชนชั้นกินเจในห้วงปะทุหนึ่งทลายหนึ่งสกัดสองฝ่ายล้วนประสบหายนะและถึงตอนนั้นก็คือโอกาสทองของเรา อาจารย์หมายความว่ารอให้เพลิงหฤทัยดาวตกปะทุขึ้นเอง เซี่ยวเหยียนผงะโพงถามเสียงฉงน ใช่มีแต่วิธีนี้เท่านั้นพวกเราคนน้อยแรงน้อยสู้กันซึ่งหน้าหามีโอกาสไม่เย่าเหลาผงกศีรษะพลางกล่าว เช่นนั้นต้องรอถึงเมื่อไร เซี่ยวเหยียนกรอกตาคว่ำยิ้มขื่นพลางกล่าว ดูจากการโต้ตอบของเพลิงหฤทัยดาวตกเมื่อครู่มากสุดสองปีน้อยสุดหนึ่งปีน่าจะเกิดเหตุพลิกผันครั้งมโหฬารเย่าเหลานิ่งนิ่งคิดอยู่นานก่อนกระซิบเบาๆในใจเซี่ยวเหยียน เซี่ยวเหยียนสองตาเป็นประกายอึดใจใหญ่เหลียวมองรอบทิศอย่างระมัดระวัง นอกจากอูเห่าที่เคาะศีรษะอย่างมึนงงตลอดเวลาหามีความเคลื่อนไหวอื่นไม่ สิ่งที่เย่าเหลาบอกเล่าเป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่เกี่ยวพันถึงชะตากรรมของสำนักในแห่งนี้มิอาจแพร่งพรายเด็ดขาด ตั้งแต่นี้ไปเจ้าต้องเร่งฝึกปรือในหอคอยอย่างน้อยครึ่งปีนี้ต้องทะลุระดับยอดยุทธให้ได้ถึงตอนนั้นเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพบวกกับไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบขึ้นคิดว่าน่าจะไม่ต้องเกรงกลัวระดับยอดยุทธคนอื่นๆถ้าสำแดงบัวเพลิงพุทธาพิโรธที่หลอมผสานขึ้นจากเพลิงม่วงกับเพลิงบัวเขียวเกรงว่าผู้อาวุโสคนที่อยู่นอกป่าคราวก่อนก็ไม่กล้าฝืนต้านด้วยมือเดียวแน่ ส่วนบัวเพลิงพุทธาพิโรธขนาดใหญ่ที่หลอมประสานด้วยเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกกับเพลิงเขียวแผ่นพิภพ เจ้าพยายามอย่าใช้อานุภาพของมันน่ากลัวก็จริงแต่อัตราแว้งกัดสูงมากอาจได้ไม่คุ้มเสีย อีกอย่างทักษะยุทธท่าล่าง สามพัน อัศนีบาทควรลงมือฝึกได้แล้วขอเพียงฝึกสำเร็จยามเผชิญหน้ากับยอดยุทธทั่วไปล้วนจะยืนอยู่บนความไม่พ่ายแพ้ต่อให้ประสบกับผู้แข่งกล้าระดับราชันยุทธถึงสู้ไม่ได้แต่หนีตายไม่ก็ไม่มีปัญหาตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือรวบรวมพละกำลังรอคอยวันที่เพลิงหฤทัยดาวตกปะทุ เสียงเย่าเหลาราวกับลูกกระสุนยิงกระหน่ำชุดใหญ่ทำเอาเซี่ยวเหยียนยิ้มขื่นไม่คลาย เหมือนยังมีเรื่องวัตถุดิบสำหรับปรุงโอสถวิญญาณปฐพีด้วยหลังจากบทเคี้ยวและย่อยคำเตือนทั้งหลายของเย่าเหลาเสร็จเซี่ยวเหยียนนึกทบทวนครู่หนึ่งพบว่ายังตกหล่นอีกเรื่องยามนี้จึงยิ้มกล่าวเจ้าสิ่งนี้จำเป็นต้องเตรียมให้พร้อมไม่เช่นนั้นวันหน้าต่อให้ได้เพลิงหฤทัยดาวตกมาก็คงไม่กล้าแตะต้อง เออจริงด้วยแต่วัตถุดิบพวกนั้นล้วนเป็นของหายากเจ้าต้องคอยสอดสายให้ดี เย่าเหลาผะงูก่อนพยักหน้าผงกศีรษะยิ้มหม่นเซี่ยวเหยียนแหงนหน้ามองท้องฟ้าสีครามอดถอนใจยืดยาวไม่ได้ มีแต่เรื่องยุ่งๆเต็มไปหมดเลย ฉันไหนถอนใจแล้วเพราะเรื่องของพักศิลาเหรอ พันมีเสียงดังขึ้นเบื้องหลังเซี่ยวเหยียนหันควับที่แท้เป็นอูเห่ายามนี้คลายฟื้นจากอาการเลอะเลือนเพราะเดินเพลิงหฤทัยแผดเผาแล้วฮ่าฮ่าไม่มีอะไร หัวเราะกลบเกลื่อนเซี่ยวเหยียนกล่าวไปเถอะกลับไปดูก่อน จบคำเขาเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นโลดแล่นตามเส้นทางขามาอูเห่าไล่หลังกระชั้นชิดสิบห้านา สี่ห้าสิบนาทีให้หลังทั้งคู่กลับมาถึงเขตที่พักของศิษย์ใหม่ก้าวเดินเอื่อยเฉยเข้าไปท้องถนนที่กว้างขวางล้างคนทำให้ทั้งสองงงงัน ขณะทั้งสองมึนงงพลันมีคนวิ่งกระหืดกระหอบมาจากเขตในที่พัก และเห็นพวกเซี่ยวเหยียนใบหน้าที่ร้อนรนผุดแววลิงโลดวิ่งโซซัดโซเซมาหาปากตะโกนร้องหัวหน้าเกิดเรื่องแล้ว มีอะไรเหรอ ได้ยินเสียงตะโกนของศิษย์ใหม่คนนี้เซี่ยวเหยียนรีบขึ้นหน้าสอบถาม มีคนมาดึงตัวศิษย์ใหม่แต่ไม่มีใครกล้ารับปากเจ้าพวกนั้นจึงอาละวาดตอนนี้ลงมือต่อยตีกับสวินเอ๋อและหูเจียแล้ว ผู้มาเป็นใครรู้จักหรือไม่เซียวเหยียนปั้นหน้าเคร่งซักไซ้พางสืบเท้าเข้าด้านในอย่างเร่งร้อน ได้ฟังคำถามจากเซียวเหยียนศิษย์ใหม่คนนั้นเกิดอาการลังเลทำให้เซียวเหยียนหยุดเท้าฉับพลันตะคอกพูดว่า พูดเดี๋ยวนี้ คนนำขบวนคือไปซาน โดนตวาดถามศิษย์ใหม่คนนั้นตอบเสียงอ่อย จดตัวบัดซบ สดับวาจาเซียวเหยียนและอู่เห่ามีสีหน้าอำมหิตในพริบตาเหนือลานโล่งในเขตที่พักศิษย์ใหม่กลุ่มคนมุงล้อมแน่นขนาดกลางกลุ่มคนกองกำลังสองฝ่ายประจันหน้าทะมึงทึงฝ่ายหนึ่งมีคนค่อนข้างมากอีกฝ่ายกลับมีแค่สิบกว่าคนทว่าสถานการณ์ลานคล้ายว่าฝ่ายมีคนน้อยจะครองความได้เปรียบ สวินเอ๋อหูเจียอย่าดึงดันอีกเลยข้าบอกแล้ว พวกเจ้าพรรคศิลาไม่มีทางอยู่รอดในสำนักในศิษย์ใหม่คือสายเลือดใหม่ที่ค่ายพรรคต่างๆต้องการเซี่ยวเหยียนรวบรวมศิษย์ใหม่ทั้งหมดไว้ในมือเช่นนี้พวกเขามีหรือจะนิ่งดูดาย หัวหน้าของฝ่ายที่มีคนน้อยกว่าคือหนุ่มน้อยชุดขาวคนหนึ่งใบหน้าหล่อเหลาเปี่ยมเสน่ห์มัดใจสตรีแต่ว่าสวินเอ๋อและหูเจียที่อยู่ตรงข้ามในลักษณะนี้หาไม่ได้มาเกิดความรู้สึกลุ่มหลงและเพราะรูปโฉมของอีกฝ่ายแม้แต่น้อยแววรังเกียจเหยียดเยาะกลับเผยชัดบนดวงหน้างาม นั่นเป็นเรื่องของพวกเรา คนที่ทอดทิ้งสหายไม่ต้องมากังวล หัวเจียแค้นหนาวแค้นกาวเหน็บ ถ้าไม่มีธุระอื่นเชิญออกไปได้พวกเราเขตสิทธิ์ใหม่มายินดีต้อนรับท่าน สวินเอ๋อเหล่มองไปซานแวบดึงกล่าวเสียงห้วน ไปซานเห็นท่าทีของสตรีทั้งสองมุมปากกระตุกอย่างสุดระงับใบหน้าที่ประดับรอยยิ้มเป็นนิดเปลี่ยนเป็นเย็นเหยียบทันตา เฮ้อเฮ้อไปซานยายต้องพร่ำเพรื่อมากความลงมือสยบความโอหังของพวกมันโดยตรงก็สิ้นเรื่องถึงตอนนั้นย่อมมีคนเลือกไปกับเรา เสียงหัวเราะดังขึ้นจากบุรุษปากบุรุษล่างล่ำข้างกายไปซานยามกล่าววาจาบุรุษผู้นี้คอยชำเลืองสวดทรงโค้งเว้าของสวินเอ๋อกับหูเจียตลอด ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ฝูเอา พูดถูกแต่พวกนางเป็นสตรีเปราะบางมาถึงก็ลงไม้ลงมือผู้อื่นจะตำหนิได้ว่าใจคอคับแคบจริงหรือไม่ ไปซานกับมิก้าเพิกเฉยต่อบุรุษผู้นี้เนื่องจากเพราะอีกฝ่ายเป็นถึงหนึ่งในสามผู้แก่งกล้าระดับยอดยุทธในพรรคญาติผู้พี่ของตนดังนั้นจึงรีบหัวเราะรับคำ <laughs> พูดมีเหตุผล ฝูเอาหัวเราะกอกตามาทางสวินเอ๋ออีกรอบฉีกยิ้มกล่าว ศิษย์น้องสวินเอ๋อเจ้าเซียวเยียนนั่นเจ้าเซียวเหยียนนั่นสามารถนำพาพวกเจ้าคว้าชัยในการแข่งขันล่าพลังไฟได้ก็จริงแต่เสียดายภายในสำนักในแห่งนี้เขาหามีคุณสมบัติไม่เจ้าอย่าเพ้อฝันว่าเขาจะมีความเด็ดเดี่ยวอันใดเลยไม่แน่วันสองวันนี้กินความทุกข์ขมเข้าไปเต็มท้องอาจเป็นคนดังสลายพรรคศิลาเอง ไม่ต้องให้ท่านวิตกตราบใดที่พี่เซี่ยวเหยียนไม่ได้เอ่ยปากพรรคศิลาไม่ขั้นครามต่อกลุ่มอิทธิพลใดท่านคิดจะใช้กำลังกวาดล้างเชิญทดลองได้เต็มที่ สวินเอ๋อมองเขาแวบหนึ่งอย่างเย็นชาพางเอ่ยเสียงกระด้าง และเห็นดวงตาหน้างามพิสุทธิ์เคลือบความเย็นชาของสวินเอ๋อรอยยิ้มบนหน้าฝูเอายิ่งกดลึกสาวน้อยที่แข็งก้าวนักแต่ข้าขอชมลิ้มรสชาตินี้พอดีเช่นนี้เถอะเห็นแก่หน้าเจ้ามอบศิษย์ใหม่ให้พวกเราห้าคนวันหน้าพวกพรรคเราพรรคไปจะไม่มาตอแยอีกว่าอย่างไร พี่ฟูฮะ พอฟังเช่นนั้นไปซานหน้าเปลี่ยนสีรีบทักท้วงเขานำคนมาบุกที่นี่หาใช่ต้องการแค่ศิษย์ไปห้าคนเท่านั้น โบกมือเบาๆฝูเอาตัดบทไปซานยิ้มมองสวินเอ๋อแน่นอนในห้าคนนี้ต้องมีศิษย์น้องสวินเอ๋อร่วมอยู่ด้วย จบประโยคของนี้จบประโยคนี้ของฝูเอาใบหน้าไปซานเครียดขึ้นตอนนี้เขาพอฟังออกเจ้าหมอนี่สนใจสวินเอ๋อเข้าให้แล้วยามนั้นแววเย็นเยียบวูบขึ้นในดวงตาแล้วสลายวับ เนื่องจากสายตาจับจ้องร่างสวินเอ๋อตลอดฝูเอาจึงไม่เห็นสีหน้าไปซาน พรรคศิลาจะไม่มอบใครคนใดคนหนึ่งให้แก่พรรคอื่น น้ำเสียงแทะโลมของฝูเอาสวินเอ๋อมีหรือจะฟังไม่ออกในตาสุกตะกาวจับจ้องฝ่ายแรกเขม็งนานอึดใจจึงกล่าวเสียงซุ้มเสียงเย็นชา และเห็นใบหน้าเฉยชาของสวินเอ๋อฝูเอามุ่นคิ้ววูบเขาไม่ชอบให้สตรีเผยสีหน้าเช่นนี้ยามนั้นเริ่มเก็บงำรอยยิ้มแค่นหัวเราะกล่าว เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จำเป็นต้องใช้กำลังแล้วถล่มผู้เก่งกล้าในพรรคศิลาของเจ้าให้ราบข้าอยากดูนักพวกเจ้ายังมีความน่าเชื่อถืออันใดมาเหนี่ยวรั้งพวกเขา เช่นนั้นก็เข้ามาทดลองดูได้เลยหูเจี่ยปั้นหน้าเหี้ยมหาญปานยุทธสีเขียวสดพวยพุ่งจากในกายพลังสภาวะแก่งก้าวขุมหนึ่งแผ่คลุมทั่วบริเวณ คอยหลังการระเบิดพลังสภาวะของหูเจียศิษย์ใหม่หลายสิบคนด้านหลังต่างพากันประเสียงประสานเสียงคำรามปานยุทธหลากสีสิบสายแผ่พุ่งพร้อมเพียงชั่วขณะนั้นใบไม้เหนือพื้นดินถูกกระแสปานยุทธพัดตลบปลิวว่อน โอ้ศิษย์ใหม่รุ่นนี้สมคำล่ำลือโอหังลำพองจนไร้ขอบเขตแล้ว และเห็นปานยุทธเป็นสายๆผมทะลักฝูเอาอดจะแค่นเสียงประชดประชันไม่ได้ฝ่าเท้าย่ำขึ้นหน้าก้าวหนึ่งเพียงแต่ได้ยินเสียงกู่ร้องต่ำๆปานยุทธสีฟ้าคามปกคลุมเรือนกายในบัดดลห่วงปานยุทธถังถมประหนึ่งน้ำทะเลข้นคลักก็มิปานม้วนตลบหือโหมรอบกาย คอยหลังการปะทุปานยุทธของฝูเฮา พลังสภาวะที่ทรงอานุภาพสูงสุดพลังอบอวลทั่วลาน เขาถึงก็อาศัยพละกำลังส่วนตนต้านรับการคุกคามของพวกศิษย์ใหม่เอาไว้ทั้งหมด วันนี้จะให้พวกเจ้าได้ประจักษ์ความต่างระหว่างศิษย์ใหม่กับศิษย์เดิมฝูเอายืดอกผายผึ่งแค่นหัวเราะชั่วร้ายไปซานนำคนลงมือให้พวกศิษย์ใหม่เหล่านี้ได้ตระหนักสำนักในแห่งนี้ลำพังกระดูกแข็งมิอาจดำรงอยู่ได้สืบไป ไปซานผงกศีรษะแววตาสับสนมองดูสวินเอ๋อแวบหนึ่งจากนั้นตวัดมือลุย ได้ยินเสียงคำสั่งไปซานศิษย์เดิมสิบกว่าคนด้านหลังพันแค่นคำรามต่ำๆตามด้วยกายร่างเป็นเงาดำโถมปาดเข้าไปใส่ฝูงชนปานฟ้าแลบ ข้าสกัดไปซานเองสวินเอ๋อเจ้านำคนจัดการคนอื่นที่เหลือหูเจี่ยเขย่ามือบูบแส้ยาวสีเขียวเส้นหนึ่งขึ้นปรากฏแส้เส้นกระตุกเบาๆหวดฟาดกลางอากาศเสียงดังเพี้ยพะในนั้นยังชักนำกลิ่นหอมประหลาดหอมหนึ่งจางๆอืมโอเคสวินเอ๋อพยักหน้าแววตาเฉียบดุน้ำแข็งจ้องมองเงาคนที่โหมฮือเข้ามาประกายแสงสีอำพันอลามตาเปล่งรัศมีเหนือมือน้อยลวนเนียน จังหวะที่ประจันบานจวนอุบัติไปซานและพวกกำลังโลมลันกับพวกสวินเอ๋อปรากฏเงาดำกีดผ่านม่านเวหาชักนำเสียงฉีกทำลายอากาศธาตุอันแหลมคม ปราดถึงกึ่งกลางระหว่างสองคนฉับพลันเสียงปะทุสายหนึ่งชักนำผงครีทุบฝุ่นกระจายกีดกันทั้งสองฝ่ายออกจากกัน หมุนคิ้วนิดนึงเพ่งมองบริเวณฝุ่นขโมงตรงนั้นฝูเอาสะบัดแขนโบก โบกเทื่อลมแกร่งที่พกพาไอชื้นหอบหนึ่งพันปรากฏสาดสั่นกลุ่มธุลีเหล่านั้นล่วงกราว หลังธุลีตกพื้นไม้บรรทัดยักษ์สีดำที่เสียบแน่นบนพื้นศิลาปรากฏแก่สายตาฝูเอาและพวกพ้อง สายตาทุกคู่จับนิ่งบนไม้บรรทัดสีดำก่อนเคลื่อนมายังเรือนร่างของสองคนที่ยืนผงาเบื้องหลังไม้บรรทัดยักษ์ เซี่ยวเหยียนอูเฮา ข้านึกว่าพวกเจ้าเพ่นหนีตั้งแต่ได้ยินข่าวแล้วสิอีกคิดไม่ถึงว่ายังกล้าหวนกลับมา และเห็นเงาคนสองสายปรากฏขึ้นไปซานสีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวเสียงเย็น และเห็นเซี่ยวเหยียนและอูเฮา พวกศิษย์ใหม่ของพรรคศิลาพันโห่ร้องยินดี หลังเผชิญได้เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาพวกเขาได้ยึดถือเซี่ยวเหยียนเป็นเสาหลักไปแล้วตราบใดที่มีเซี่ยวเหยียนอยู่พวกเขาก็พร้อมจะต้านศึกทุกเมื่อ พวกเจ้าสองคนกลับมาเสียทีเห็นเงาหลังเพรียวนั้นหูเจียรอบระบายลมหายใจไม่ว่านางดุห้าวปานใดแต่เรื่องราวจำพวกนี้มีบุรุษยืนอยู่เบื้องหน้าย่อมประเสริฐที่สุด พี่เซี่ยวเหยียนพวกเขา สายตาสวินเอ๋อตึงแน่นบนแผ่นหลังขณะเอ่ยเบาๆ โบกมือตัด บทสวินเอ๋อเซี่ยวเหยียนระบายยิ้มชื่นชา ข้ารู้แล้วถัดจากนี้มอบให้ข้า สวินเอ๋อพยักหน้าอย่างอ่อนโยนสายตาแน่วนิ่งบนเงาหลังผอมเพรียวนั้นนางชอบท่าทางที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจของเขาเหมือนเมื่อครั้งยังเด็กไม่เปลี่ยนแปลง เจ้าคือเซี่ยวเหยียนเหรอ มองดูเซี่ยวเหยียนและมองท่าทีอ่อนโยนของสวินเอ๋อที่ตรงข้ามกับเมื่อคู่โดยสิ้นเชิงฝูเอาขมวดคิ้วอย่างเหลืออดกระชากเสียงถาม เขาคือเซี่ยวเหยียนเวลานี้เป็นหัวหน้าของพวกศิษย์ใหม่เหล่านี้ด้านข้างไปซานสอดปาดครึ่ง ไปซานนึกไม่ถึงจริงๆหนังหน้าของเจ้าจะหยาบหนาถึงขั้นนี้เมื่อก่อนข้าสายตาเลอะเลือนจริงๆเซี่ยวเหยียนชำเลืองไปที่ไปซานแวบหนึ่งในนั้นมีเสียงหัวเราะเจือนแววเยาะหยัน ถูกเซี่ยวเหยียนเหยียดหยามหน้าเช่นนี้ไปซานสีหน้าดำทะมึนถลึงมองเซี่ยวเหยียนซุ้มเสียงเย็นเยือก เจ้าพยองไปเถอะข้าบอกแต่แรกแล้วเมื่อถึงสำนักในข้ามีสารพัดวิธีจัดการเจ้า นอกจากอาศัยบารมีผู้อื่นแล้วเจ้ายังทำอะไรเป็น เซี่ยวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม นี่เจ้า เอาละเลิกทุ้มเถียงได้แล้วฝูเอาเบิกมือขัดจังหวะการเชือดเฉือนของทั้งสองเงยหน้ามองเซี่ยวเหยียนเอ่ยเสียงราบเรียบ ข้าก็ไม่อยากเสียเวลาลับฝีปากกับเจ้ามอบศิษย์ใหม่สิบห้าคนให้พรรคไปพวกเราจะไปจากที่นี่ทันที และถ้าหากไม่มอบล่ะ เซี่ยวเหยียนพาดมือบนด้ามไม้บรรทัดตรงข้างหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มเย็น เช่นนั้นก็จะซัดเจ้าต่อหน้าศิษย์ใหม่จนหมอบไงฝูเอายิ้มแสยะแนวฟันขาวสะอาดเอิบอาบความดุร้ายเซี่ยวเหยียนผงกศีรษะหมุนต้นคอขณะจะย่างเท้าออก อูเฮาด้านข้างกับยื่นมือยับยั้ง ข้าเอง เจ้าหมอนี่ระดับยอดยุทธเจ้ารับมืออาจกินแรงพอสมควรเซี่ยวเหยียนยิ้มส่ายหน้าผลักแขนอูเฮา จากนั้นเคลื่อนเท้าหนึ่งก้าวสายตาจับนิ่งบนร่างฝูเอา ยิ้มกล่าวบอกเบาๆตัวต่อตัวท่านชนะทำตามที่ท่านบอก ท่านแพ้พรรคไปห้ามมาก่อกวนพวกเราพรรคศิลาอีกเป็นเวลาสามเดือนว่าอย่างไรกล้ารับคำท้าหรือไม่ พอฟังฝูเอาหรี่ตาทันที พี่ฝูอย่ารับปากเจ้าหมอนี่มีท่าไม้ตายไม่น้อยถ้าใช้ออกสามารถเทียบกับระดับยอดยุทธเลยทีเดียวคราวก่อนแม้แต่ลั่วโหลยังเพลียงพล้ำในมือมัน ด้านข้างไปซารีบร้องห้าม พวกเราบุกเข้าไปพร้อมกันพวกมันศิษย์ใหม่มีมากคนก็จริงแต่ต้านไม่อยู่แน่ ไม่ต้องเจ้าลั่วโหลนั่นเพิ่งขึ้นระดับยอดยุทธไม่นานเอาชนะเขาได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ฝูเอาโบกมือสายตาเขม็นมองเซี่ยวเหยียนก่อนเบนมาที่สวินเอ๋อฉีกยิ้มกล่าว ขอเปลี่ยนเดิมพันเล็กน้อยข้าชนะมอบสิบห้าคนให้พรรคไปในจำนวนนั้นต้องมีนางข้าแพ้พรรคไปจะไม่มาก่อกวนพวกเจ้าครึ่งปีว่าอย่างไร รอยยิ้มบนหน้าเซี่ยวเหยียนค่อยๆเลือนหายกลายเป็นความเข้มขรึมดุดันในอึดใจถัดมามังกรที่มีจุดเจ็บผู้ใดแตะต้องผู้นั้นตายและจุดเจ็บของเซี่ยวเหยียนก็คือสาวน้อยที่เอาความคุ้นคนึงวางไว้บนร่างตั้งแต่ต้นตั้งแต่เล็กจนโตคนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย พี่เซี่ยวเหยียน สุ้มเสียงละมุนดันขึ้นหลังเซี่ยวเหยียนตามมาด้วยมือเรียวที่นุ่มนิ่มไร้กระดูกข้างหนึ่งยืนมากุมหมัดเซี่ยวเหยียน สูดหายใจลึกเซี่ยวเหยียนเหลียวหน้าไปมองสาวน้อยชุดเขียวที่ยิ้มแพร่งพราย อึดใจใหญ่โน้มตัวกระซิบกระซาบห้างหูแถวน้อยด้วยเสียงเพียงสองคน แม่สาวน้อย หลังจากนี้ครึ่งปี ข้าจะกำจัดพรรคไป อืม สาวน้อยยิ้มหวานรอยยิ้มละไมชวนหลงไหลนางไม่เคยคลานแคลงในตัวเขาสักนิดและก็เป็นเช่นนี้ตั้งแต่เยาว์วัย เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่สิบพอดีนะครับกำลังมันเลยนะครับพรรคไปจะมาถล่มพรรคศิลาของเราได้อย่างไรเนี่ย เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปไปติดตามในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
疯癫，刀不破入世之魔，我只是朱砂点。